อยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาคนละกี่ปี
หกครับ
ภูวินอยู่หกปีแล้วเหรอ
<laughs> ปีนี้ปีที่หกครับ
เออแต่ก็จริงนะเพราะว่าผมเห็นภูวินตั้งแต่ใส่ชุดมัธยมอ่ะตอนนี้คุณจบ
ใช่อ่าผมปีสามแล้วครับผมกำลังจะปีสี่ครับ
มาเออ ปีสามจะปีสี่แล้วอ่ะใช่ไหม
ครับ
ตอนเจอกันตอนนี้เป็นชุดมัธยมอ่ะ
ผมเข้ามาตอนมสามมสี่ครับ
โอ้โห
ปีที่หก
จริงเหรอเข้ามายังเป็นเด็กชายอยู่เลยเหรอ
เข้ามาเป็นเด็กชายเลยครับ
เด็กชายภูวินเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ตอนนั้นน่าจะสิบสี่
เหรอนะแล้วจนตอนนี้เป็น
ยังยังแบบเกาะหลังพี่เลโออยู่เลยแบบสวัสดีครับ
เออ ใช่ไหมจนตอนนี้แบบดูดิเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วว่า อ๋อ มีมาโอเคโอ้ยบ้าแล้วเห็นมาตั้งนาน <laughs> ไอ้สนุกหกปีหก
ทำไมเขินเลยอ่ะพี่
เขินพี่เป็นพี่ก็เป็นหมามีคนหนึ่ง
คือเราทำงานแน่นอนว่าอยู่ตรงเนี้ยเออผลตอบรับหรือแบบอะไรที่มันได้มามันเยอะแหละเราก็รู้สึกว่าคุณค่าแบบทางจิตใจแบบสำคัญที่สุดเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซื้ออะไรหรอกแค่เลี้ยงข้าวแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็พอแล้วครับผมใช่
ครับ อืมคาดหวังทำไมครับแปลก
คือจริงๆแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราสองคนนะอ่ะถ้าเกิดแบบจะจะนิดๆหน่อยๆก็ ก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันบ่อยใช่แต่เราแค่รู้สึกว่าบางทีเราลืมจะลงโซเชียลคือเหมือนกับเราสองคนไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าเออจะต้องมาแบบต้องมาลงโซเชียลนะต้องมาอะไรอย่างนี้นะเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับรับผิดชอบสูงมากๆซึ่งเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
ครับ
มันเป็นแบบ มันเป็นแบบอย่างที่ดีอ่ะที่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่กับตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าว่าทุกคนได้ฟังไปแล้วผมรู้สึกว่าเออแบบมันเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วกันมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมก็อยากจะแบบว่าเออแบบพูดตัวเองให้แบบให้เก่งขึ้น
ไอ้แล้วปอเหมือนกันคือเขาเป็นคนที่แบบมี mindset ที่ดีหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่คิดบวกคิดแบบ หลายๆเรื่องในแง่ดีในในเรื่องที่แบบเราน่าเราจะแบบมองภาพใหญ่แล้วก็คิดลบเยอะบ้างดังนั้นแบบก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบช่วยให้เราแบบเอ่ออยู่ในด้านบวกของชีวิต
ใช่ อ่าคือช่วงหนึ่งผมลำบากมากนะพอหลังจากที่ผมได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วมันทำให้ประสบความสำเร็จผมก็สามารถแบบจัดการตรงนั้นได้หมดเลยแล้วพอผมโตขึ้นผมก็คิดอีกว่าเออเนี่ยในวันนั้นถ้าเราไม่มีกันแล้วกันอ่ะมันก็จะไม่มีวันนี้ครับคือมันกับว่ามันต้องเดินทางไปด้วยกันอ่ะเอาง่ายๆก็จะพูดไงแล้วเขินเลยเขินเลย
เข้าใจคุณเข้าใจผมหรือยังครับว่ามัน
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแหละคือเราต้องคือเรา
ครับ
คือเราจะรู้สึกเราจะรู้สึกเราเราขอบคุณเพราะว่า
ขอขอบคุณมาก
มีวันนี้มีวันนี้ก็ก็ช่วยกันนะครับใช่มันไม่ได้มีใครคำว่าเก่งกว่านะกูต้องอย่างนี้มาไม่ไม่เคยคิดแบบนี้เพื่อว่าจริงเวลาที่เราจะคุยกันเรื่องผมรู้สึกว่าจะเขินด้วยความที่อ่ามันจะนานๆพูดทีอ่ะแต่คือผมก็เคยคิดว่าผมจะพูดคือผมจะบอกเขาตลอดว่าสมมุตินะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะผมแบบมีความสุขที่แบบว่าเออได้เขามาเป็น
ครับ
partner อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม่เคยคิดว่าสมมติอนาคตถ้าเกิดแบบจะมีโอกาสแบบแยกทางกันหรือแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วผมจะไม่เปลี่ยนคู่จิ้นครับไม่ เพราะอยู่ตรงนี้โอเคแล้ว ครับ
ครับผมส่วนผมก็อยากจะบอกเขาว่าดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆด้วยเออ
ครับบอกว่าคุณแล้วต้องดูแลสุขภาพตัวเองมากผมเองตอนนี้
<laughs> นอนเยอะๆดูแลตัวเองด้วยแล้วก็
ครับ
ไว้เจอกัน
ได้ครับผมเจอกันทุกวันอยู่แล้วครับ
เจอกันทุกวัน
<laughs> ปีที่สี่ที่อยู่วงการบันเทิงแล้วเนาะจริงๆแล้วก็อ่ารู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะครับผมตั้งแต่วันแรกเพราะก่อนหน้าที่ผมจะมาอยู่วงการบันเทิงเนี่ยคือผมเป็นคนที่ ทำอะไรไม่เป็นเลยพูดง่ายๆคือไม่กล้าแสดงออกอยู่หน้ากล้องไม่ได้พูดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่ผมได้มาอยู่วงการบันเทิงเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบให้ประสบการณ์และได้สอนผมในด้านต่างๆด้วยครับคือเหมือนกับว่าตอนแรกเราพยายามที่จะหาตัวเองในแต่ละทางดีกว่าว่าแบบมันคืออะไรอย่างเมื่อก่อนผมแบบผมร้องเพลงไม่ได้เลยเต้นก็พอได้แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดนี้จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่ามันต้องคอยฝึกอยู่ตลอดเวลาครับใช่
ที่นี่เนี่ยมัน มันมีข้อดีหลายอย่างมากเลย แล้วการที่แบบได้อยู่ที่เนี่ยเหมือนเราได้ ลองอะไรใหม่ๆตลอด เพราะว่า พอมันเป็นค่ายที่เป็นค่ายบริหารศิลปินแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็อยากจะให้เราทำในสิ่งที่ มันแปลกใหม่ แล้วก็ทำในสิ่งที่มันไม่ซ้ำเพื่อต่อยอดศิลปินแต่ละคน ซึ่งเราก็รู้สึกว่าจากบทปลาบนฟ้าไปบทเพื่อนายไปบท
อืม
Wednesday ไปบทเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยคือแต่ละตัวละครมันต่างกันหมดเลยแล้วมันช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้เยอะมาก
อืม อืม ครับ โอ้จริงๆผมก็ <coughs> ถามตลอดจริงผมเป็นคนที่คล้ายๆภูวินอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่เฉยๆเหมือนเอาง่ายๆคือเราเป็นคนที่ชอบหาอะไรทำตลอดเวลาแบบเป็นคนที่ไม่ชอบรูปแบบงานที่มาทำอะไรซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วคือผมก็จะถามตัวเองตลอดว่าเออสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเราชอบจริงๆหรือยังคือมันก็ตอบโจทย์นะเพราะผมรู้สึกว่าเออผมก็ค่อนข้างมีความสุขกับงานที่ผมทำแต่ว่าพวกเราสองคนก็คุยกันตลอดว่าเออเราก็ยังมองถึงอนาคตอยู่ว่าเออแบบเราอยากจะทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ เอาจริงๆก็รู้สึก
เหมือนกัน
เหมือนปอนเนี่ยแหละเพราะว่าแบบ อย่างที่เขาพูดเลยว่าเราก็เป็นคนที่อยู่ไม่สุขแล้วเรารู้สึกว่างานตรงนี้มันมันทำแล้วมันสนุกอะแล้วตราบใดที่มันยังสนุกอยู่มันก็ยังมีอะไรที่จะทำอยู่ครับ
อืมอืม เอาตรงนะวันแรกที่ที่ตอนนั้นเล่นฟ้าบนฟ้าจบอะผมจำได้ว่าแฮชแท็ก PondPhuwin ที่ผมเห็นครั้งแรกคือตอนนั้นเราไปถ่าย magazine ด้วยกันแล้วแบบว่าคือก็มันถ่ายรูปเล่นแล้วก็ลงโซเชียลผมจำเป็นครั้งแรกผมรู้สึกผมค่อนข้างแบบเฮ้ยตกใจเพราะว่าคือชีวิตเนี้ยเราไม่เคยแบบมีแฮชแท็กที่ขึ้นเทรนด์มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอในระยะเวลาที่มันผ่านมาสี่ปีเนี่ยทุกวันนี้เวลาที่ผมเห็นแบบแฮชแท็กเราขึ้นหรือแบบทั้งในซีรีส์เองหรือว่าแฮชแท็กคู่แฮชแท็กเดียวผมรู้สึกว่าแบบเออผมแบบ มันตื้นตันใจครับคือผมรู้สึกว่าแบบในแฮชแท็กทั้งหมดที่แบบแฟนๆหรือทุกคนเขียนมาคือเขาแบบเขาตั้งใจเขียนข้อความถึงเราแบบ ทั้งแบบอาจจะเป็นเรื่องของติชมให้กำลังใจต่างๆคือใจผมรู้สึกว่าเห็นกี่ทีก็ประทับใจครับอืม
ส่วนผมผมรู้สึกว่า มันเป็นมันเป็นบ้าน
อืมใช่
มันเป็นที่ที่ปลอดภัยอ่ะคือมันคือคนที่อยู่กับเรามานานแล้วแล้วคือมันคือกลุ่มคนที่แบบ
ครับ
ดูผลงานเราจริง ๆ แล้วก็เข้าใจเราจริง
ใช่
ๆ ดังนั้นทุกครั้งที่ได้เห็นหรือเข้าไปดูก็จะรู้สึกเอ่อ
Moment ที่เรารู้สึกประสบความสำเร็จเนี่ยคือการที่ เห็นคนอยู่ตรงหน้าหมายถึงว่าเวลาคนเห็นคนมาเจอพวกเรา
ใช่คือมันก็ดีแล้วล่ะหมายถึงแบบว่าเวลามีคนรักเราหรือเวลาเราได้ออกงานแล้วเราเก่งขึ้นเรามีความสุขแต่ผมรู้สึกว่าเรายังไปได้อีก
หนึ่งในความจริงที่โหดร้ายของโลกนี้คือว่าทุกคนโอกาสมันไม่เท่ากันแต่เพียงแค่ว่า อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะทำยังไงให้เพิ่มโอกาสของตัวเองก็จะบอกว่าก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ได้ให้มากที่สุดครับเพื่อที่จะ เมื่อโอกาสมาเราทำให้ดีที่สุดล้มไม่ได้เป็นอะไรอย่าไม่ไม่ต้องกลัวในการล้มครับหรือว่าการเจ็บหรือว่าการอะไรเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วถ้าล้มแล้วไม่ลุกอันนั้นสิน่ากลัวทุกคนที่ คุณเห็นว่าประสบความสำเร็จไม่ได้มีใครมาเห็นด้านที่คุณล้มหรอกดังนั้น
ใช่
อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าล้มมาแล้วได้อะไรจากมัน
แม่ผมจะสอนคำนี้เสมอว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะเราอย่าคิดว่าเราเก่งมันยังมีคนที่เก่งกว่าเราเยอะ จริงๆอ่ะเวลาผมท้อใช่ไหมคือคือด้วยความที่ผมเป็นคนชอบใช้ชีวิตแบบมี passion อ่ะผมจะรู้สึกว่าถ้าเกิดผมไม่มี passion อ่ะผมจะเศร้าแล้วผมจะท้อแต่ถ้าเกิดผมตั้ง passion ไว้แล้วมันก็จะมันก็จะเศร้านะเวลาที่เราเหนื่อยแต่เรารู้สึกว่าเรามี goal ที่เราตั้งไว้อ่ะเดี๋ยวมันหายเองใช่ครับ
ตอนไหนบ้างคะที่รู้สึกว่าเวลาอยู่กับคนคนนี้แล้วเรารู้สึกสบายใจมาก
เอาไงดีคุณก่อนเลยฮะ
เอาคุณไม่ตอบ
คุณก่อนนะหรือจะให้ผมพูดก่อน
เออคุณพูดก่อนคุณพูดก่อน
อืมจริงๆแล้วอ่า มันก็เป็นเป็นทุกช่วงเวลานะผมที่จริงๆแล้วก็อยู่ด้วยแล้วแบบว่าเออแบบสบายใจแล้วมีความสุขเพราะว่าเอาจริงๆแล้วคือเราก็มีทำกิจกรรมด้วยกันหลายอย่างแต่ว่าแค่แบบว่าบางทีอาจจะไม่ได้แบบว่ามาโพสต์ลงโซเชียลอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ครับผมใช่ทุกคนก็เลยไม่รู้ไง
어, 모든 순간이라고 말씀을 해주셨고 네, 둘 이 항상 이제 한- 일을 같이 하고 모든 이제 뭐 행사도 있고 해왔기 때문에 둘이 있을 때 강- 가장 편안한 사이라고 합니다.
오. 오, 자, 자, 그럼 폰, 폰 한번 대답해 주세요.
คือก็สนิทกันแค่ไหนหรอก็ ก็ปรึกษาก็น่าจะรู้กันเกือบทุกเรื่องเนาะ ทุกเรื่องเลยเนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เออก็น่าน่าจะรู้กันทุกเรื่องอยู่แล้วครับผมเพราะว่ามันก็รู้จักกันมานานมากแล้วมันก็ทำงานกันมาเยอะแล้ว เนี่ยโดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยก็จะ เวลาไปไหนมาไหนก็จะไม่ค่อยลงโซเชียลเพราะขี้เกียจลงกัน
ใช่เขาก็จะ ช่วงนี้ก็จะเจอกันมากหน่อย
เจอกันมากหน่อยแต่ว่าก็เออหลายครั้งก็ขี้มันมันขี้เกียจอะ
ใช่ใช่
<laughs> มันมันขี้เกียจเล่นโซเชียลมันก็เลยแบบไม่ได้ลงอะไรขนาดนั้นครับ
네.